สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาให้คำเทศนานี้ จะเป็นพระวจนะที่มาจากพระเจ้าที่ได้ตรัสผ่านพระคำของพระองค์ และขอให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ19ถึงข้อ22นะครับก็จะเป็นพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องของ การสร้างสาวกการที่จะเป็นครอบครัวในพระคริสต์ การที่จะเป็นเหมือนพระองค์การที่จะมองจดจับจ้องอยู่ที่พระองค์คริสตจักรไมตรีจิตนั้น ปีนี้ครบ185ปีสมัยก่อนนะครับคนที่มาจากเมืองจีนเนี่ยครับอาจจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเรานั้น เขาเรียกว่าเป็นซินตึ้ง ผมเข้าใจเองนะครับคำว่าตึ้งเนี่ยหมายความว่าเป็นตึงนั่งใช่ไหมครับคือคนจีน ก็คือซินตึ้งก็คือคนที่มาจากเมืองจีนใหม่ๆและในที่นี้ก็มีหลายๆท่านนะครับที่เป็นผู้อาวุโสเนี่ยก็มาจากเมืองจีนเหมือนกันใช่ไหมครับตอนนี้พวกท่านกลายเป็นเหล่าตึงเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ใช่ซินตึงนะครับเพราะซินตึงคือคนมาใหม่ๆนะครับแต่ว่าเรามาเป็นซินตึงในสมัยก่อนนั้นก็คือเรามาร่วมอยู่ในพระกายของพระเยซูคริสตจักรนี่แต่ตอนนี้มีคนที่อพยพมาอยู่เมืองไทยซึ่งเป็นคนจีนนะครับตอนนี้มีซินตึงจริงๆแล้วครับก็คือคนที่มาทำธุรกิจอยู่แถวสำเพ็งบ้างนะครับอยู่แถวโบเบเพราะฉะนั้นภารกิจของเหล่าตึงแบบเราเนี่ยนะครับก็คือต้องนำให้ซิงตึงเนี่ยมารู้จักกับพระเจ้าเนื่องจากคริสตจักรของเรานั้นเป็นคริสตจักรจีนโพ้นทะเลแห่งแรกของโลกคริสตจักรในพระคัมภีร์ใช้คำว่าร่างกายเป็นอุปมาเปรียบเทียบให้เข้าใจความหมายของคริสตจักรแต่ละส่วนของร่างกายก็คืออวัยวะนั้นมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปเท้าจะทำหน้าที่ของมือไม่ได้มือทำหน้าที่แทนตาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นในคริสตจักรนั้นเราแต่ละคนต้องรู้บทบาทของเราและทำงานสอดคล้องประสานกัน หากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ เราจะเผชิญกับความสับสนในพระกายของพระคริสต์อย่างแน่นอนหลายครั้งเรามีความขัดแย้งกันเราปีนเกลียวหมายความว่าเราหมุนเนี่ยนะครับมันไม่เข้าเกลียวมันปีนเกลียวเนี่ยนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ทำตามหน้าที่ของเราอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงได้สอนชัดเจนครับว่า เราถูกก่อสร้างขึ้นเพื่อที่เราเองนั้นจะสามารถ เชื่อมโยงเชื่อมต่อกันเป็นวิหารอันบริสุทธิ์เพื่อที่เราจะสร้างคริสตจักรให้เข้มแข็งต่อไปและเราจะมีคริสตจักรที่แข็งแรงด้วยครับและมีคริสตจักรที่มีสมาชิกที่เติบโตในพระคำในทางของพระเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่าคนที่จะเติบโตในทางของพระเจ้านั้นคนนั้นจะต้องยอมรับการปกครองของพระเยซูคริสต์คำว่ายอมรับนะครับไม่ใช่การบังคับคำว่ายอมจำนนนั้นไม่ใช่หมายความว่าถูกกดดันแต่ว่าเป็นการสมัครใจเป็นการยอมรับเป็นการยอมจำนนต่างหากพระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูตรัสว่าราชอำนาจของเราไม่ใช่เป็นของโลกนี้เพราะว่าราชอำนาจของพระเยซูนั้นปกครองอยู่ที่แผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูประกาศตั้งต้นแรกเริ่มเดิมทีเลยพระเยซูประกาศว่าจงกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วในวันนี้นะครับก็จะมีพี่น้องที่จะเข้าพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้าเขาจะต้องผ่านกระบวนการการกลับใจใหม่ครับการกลับใจใหม่นั้นรวมกระบวนการเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในคำว่าการกลับใจก็คือการที่เขาสำนึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนบาปเมื่อเขาสำนึกว่าตัวเป็นคนบาปนั้นเขารู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาทำลงไปและเขาก็ อยากที่จะหันกลับจากทางเดิมของเขาเพื่อที่จะมุ่งทิศทางเขาจดจ่อและไปถึงพระเจ้าให้ได้เหมือนคำคำนี้ครับเป็นคำที่สำคัญของ ชีวิตคริสเตียนจะเริ่มต้นจากการกลับใจใหม่นี้เองและเป็นหนึ่งในอุปนิสัยที่สำคัญที่สุดครับและการกลับใจใหม่นั้นเป็นท่าทีที่อยู่ข้างใน และเป็นอุปนิสัยติดตัวตลอดชั่วชีวิตของความเป็นคริสเตียนของเขาอาณาจักรของพระเจ้านะครับเกี่ยวข้องกับการกลับใจใหม่และการบังเกิดใหม่การกลับใจใหม่หมายความถึงการกลับเนื้อกลับตัวต้องการที่จะตั้งต้นชีวิตใหม่และเมื่อเขาซ่อนตัวอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าเขามีความศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เขายอมรับให้พระเยซูได้ทรงอภัยโทษความบาปของเขาด้วยการขอรับการอภัยจากพระองค์แต่เขาเปิดใจออกต้อนรับพระเยซูเข้ามาประทับอยู่ในชีวิตเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเขาได้ตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดชีวิตของเขาและจุดนั้นครับที่เขาตัดสินใจเนี่ยนะครับก็คือจุดที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าบังเกิดใหม่ลูกของพระเจ้าคริสเตียนทุกคนนั้นจะต้องมีประสบการณ์ของการบังเกิดใหม่พระเยซูสอนว่าถ้าผู้ใดไม่บังเกิดใหม่เขาจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าก็ไม่ได้ เมื่อคนจะมีประสบการณ์การบังเกิดใหม่นั้นเขาก็เกิดอยู่ในครอบครัวของพระเจ้านั่นก็คือคริสตจักรนั่นเองเขาเริ่มต้นที่จะเป็นชาวสวรรค์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้พูดง่ายๆก็คือว่าถือพาสปอร์ตนะครับ นะ Kingdom of Heaven ก็คืออาณาจักรสวรรค์นั่นเองพี่น้องครับท่านทั้งหลาย เรามีพาสปอร์ตหรือยังครับและพาสปอร์ตเนี่ยประทับวีซ่าเข้าสวรรค์ได้ไหมครับและนั่นคือ ความหมายของการบังเกิดใหม่ที่แท้จริงและการที่เรามั่นใจว่าเรามีพาสปอร์ตเรามีวีซ่านะครับหมายความว่าเรามีความมั่นใจในความรอดมั่นใจในชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าให้กับเราเรารู้ว่าบ้านถาวรของเราอยู่บนสวรรค์ครับและเรารู้ว่าบ้านของเราบนสวรรค์นั้นก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอาจจะไม่ได้วัดเป็นตารางวาตารางเมตรนะครับแต่วัดด้วยสง่าราศีการรับใช้พระเจ้าสิ่งที่เราทำเพื่อพระองค์เบื้องหลังของพระธรรมเอเฟซัสที่เราอ่านไปแล้วนะครับเป็นจดหมาย ฝากฉบับแรกในเรือนจำที่ท่านอัครทูตเปาโลเขียนขึ้นในปีประมาณค.ศ. 60 สาระสำคัญก็คือคริสตจักรคือพระกายของพระเยซูภาพทางด้านขวามือนะก็ขออภัยเป็นภาษาอังกฤษก็คือแบ่ง พระธรรมเอเฟซัสนั้นออกเป็น2ตอนใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีแถมออกมานะครับในตอนที่3อยู่ในเอเฟซัสบทที่6ช่วงปลายๆโปรดอย่าลืมนะครับว่าเมื่อคิดถึงเอเฟซัสเราต้องคิดถึงคำสอนของคริสตจักรครับคิดถึงคริสตจักรเมื่อไหร่นะครับเราจะมีคริสตจักรในอุดมคติได้อย่างไรขอให้อ่านพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ถึงบทที่3นะครับเน้นเรื่องหลักข้อเชื่อหลักคำสอนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคริสเตียนและคริสตจักร บทที่4ถึงบทที่6นะครับพูดถึงเรื่องของการประพฤติแนวทางปฏิบัติต่างๆของคริสตจักรและคริสเตียนในบทที่2นะครับพูดถึงสภาพของคนในคริสตจักรก่อนที่จะเป็นคริสเตียนคนเหล่านั้นตายไปแล้วนะครับในการล่วงละเมิดในการบาปของตัวเองคนเหล่านั้นนั้นเคยอาศัยอยู่ในวิถีของชาวโลก คนเหล่านั้นนั้นดำเนินตามความปรารถนาของมารซาตานเขามีชีวิตอยู่ในตัณหาของเนื้อหนังและความบาปเขาเป็นลูกแห่งความพินาศและพระพิโรธของพระเจ้าและเขาถูกแยกจากพระเจ้าคนเหล่านั้นมีชีวิตอยู่โดยปราศจากความหวังและปราศจากพระเจ้าและข่าวประเสริฐที่ยิ่งใหญ่นะครับปรากฏอยู่ในบทที่2ข้อที่4ถึงข้อที่5พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าเราตายแล้วจากการละเมิด แต่พระเยซูทำให้เรามีชีวิตพระเยซูนำมาซึ่งความสงบสุขและการคืนดีเกิดขึ้นระหว่างเราด้วยกันเองกับเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระคัมภีร์ข้อนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ก็คือไม้กางเขน ไม้กางเขนนั้นที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ทำให้พวกเราทั้งหลายคืนดีกับพระเจ้านี่คือแนวดิ่งและในเวลาเดียวกันนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันนี่คือแนวราบพระเยซูเป็นผู้ที่รื้อกำแพงที่แยกระหว่างสองฝ่ายกันเมื่อผมอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้คิดถึงกำแพงเบอร์ลินครับแยกระหว่างเยอรมันตะวันออกกับเยอรมันตะวันตกคิดถึงกำแพงที่ทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับที่ขวางระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์สูงขึ้นประมาณสัก20เมตรนะครับเห็นจะได้ เท่ากับตึกประมาณ 4-5 ชั้นนะครับนั่นคือกำแพงที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นกำแพงที่มนุษย์ที่มีความผิดบาปที่มีตัณหามีการแบ่งแยก สร้างขึ้นมาทุกวันนี้พี่น้องครับเราเห็นกำแพงที่มองเห็นได้แต่ไม่มีกำแพงที่มองไม่เห็นที่มนุษย์ก็สร้างขึ้นมาเหมือนกันไม่ว่าเป็นการแบ่งแยกเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแยกฐานะไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแยกใน ด้านของเศรษฐกิจการเงินไม่ว่าจะเป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแยกระหว่างผลประโยชน์นั่นคือกำแพงที่มองไม่เห็นเป็นกำแพงที่เกิดขึ้นในโลกนี้แต่ในคริสตจักรของพระเจ้านั้นพระเยซูทรงรื้อกำแพงทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นลงนำมาซึ่งการคืนดีภาษาอังกฤษเรียกว่า peace หรือสันติสุขที่เกิดขึ้นในข้อที่16นะครับพี่น้องครับพระเยซูได้ทรงทลายกำแพงที่มองไม่เห็นในคริสตจักรของพระองค์ลงแล้วขออย่าให้เราสร้างกำแพงขึ้นมาใหม่นะครับและถ้าใครก็ตามสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นนี้ขึ้นมาใหม่เรากำลังทำผิดพระประสงค์ของพระเจ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคริสตจักรนั้นคือครอบครัวของพระเจ้าในข้อที่19เราเห็นชัดเจนครับเพราะฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ใช่เป็นคนนอก และคนต่างด้าวอีกต่อไปพี่น้องครับผมได้เคยเทศนาหลายครั้งครับคำว่าธรรมิกชนนะครับก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า saint นี่คือความสำคัญของพวกเราที่พระเยซูได้ทรงไถ่เราให้เรากลายเป็น saint นะครับอย่าเสียชื่อ saint เพราะการทำเสียชื่อ saint ทำให้เสียชื่อพระเยซูด้วยเพราะพระเยซูทรงเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นศีรษะของครอบครัวของพระเจ้าเพราะครอบครัวของพระเจ้านั่นก็คือคริสตจักรนั่นเองคำว่าคนนอกกับคำว่าคนต่างด้าว นะครับ ซินตึงทั้งหลายเนี่ยรู้ดีรวมทั้งเหล่าตึงด้วยใครก็ตามที่ย้ายไปอยู่ที่สหรัฐนะครับได้ใบเขียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนต่างด้าวแต่คนที่ย้ายมาจากเมืองจีนมาอยู่ที่เมืองไทยในสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็เป็นคนต่างด้าวเราที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาก่อนเข้ามาในคริสตจักรเราก็เหมือนกับเป็นคนต่างด้าวแต่ด้วยหลักการของครอบครัวของพระเจ้า ไม่มีคนต่างด้าวอีกต่อไปครับไม่มีคนนอกอีกต่อไปไม่มีคนที่ถือใบเขียวอีกต่อไปทุกคนเปลี่ยนไปถือสัญชาติไทยหมดในคริสตจักรนั้นทุกคนเปลี่ยนไปถือสัญชาติของแผ่นดินสวรรค์เมื่อเช้านี้นะครับตอน 9 โมงถึง 9:50 เนี่ยผมสอนพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องของหลักข้อเชื่ออัครทูตสอนมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมแล้วนะครับได้พูดถึงเรื่องที่ว่าพระเจ้านั้นได้กำหนดเราไว้ล่วงหน้าให้เป็นชาวแผ่นดินสวรรค์และในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1นะครับถ้าพี่น้องลองกลับไปดูกลับไปอ่านเนี่ยเราจะเห็นครับว่าพระเจ้ากำหนดไว้ล่วงหน้าพระเจ้าเลือกเราไว้แล้ว และเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็เรียกเราให้เรากลับใจใหม่มาเป็นลูกของพระองค์เมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็เรียกบุตรน้อยที่หลงหายไปกลับคืนสู่บ้านของพระองค์คำว่า church นะครับหรือว่าคริสตจักรนั้นในภาษาเดิมเรียกว่า ecclesia ex แปลว่าออกนะครับ ecclesia เนี่ยมีความหมายว่าเรียกพวกเราทั้งหลายออกมารวมกันออกจากครอบครัวอื่นๆที่ไม่ใช่เป็นของพระเจ้าเข้ามาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวที่เรียกว่าครอบครัวของพระเจ้านั่นคือคริสตจักรประการต่อไปนะครับคริสตจักรนั้นถูกสร้างขึ้นในรากฐานของพระเยซูคริสต์ในข้อที่20นะครับเราเห็นชัดเจนครับว่าท่านทั้งหลายถูกก่อร่างสร้างขึ้นบนรากฐานของบรรดาอัครทูตและผู้เผยพระวจนะในข้อที่20นะครับมีกริยาตัวหนึ่งนะครับที่เป็นกริยา แสดงถึงอดีตการก็คือทั้งหลายได้ถูกก่อร่างสร้างขึ้นแล้วเราได้ถูกก่อร่างสร้างขึ้นแล้วและกำลังถูกสร้างขึ้นต่อไป โดยอะไรครับโดยรากฐานของบรรดาอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ รากฐานของอัครทูตและผู้เผยพระวจนะนั่นคือพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นเองเรารู้จัก บรรดาอัครทูตและบรรดาผู้เผยพระวจนะสิ่งต่างที่พวกเขาได้สั่งสอนนั้นในพระคัมภีร์และมีพระเยซูเป็นศิลาหัวมุมก็คือศิลามุมเอกครับพี่น้องครับพระเยซูสร้างเราอย่างมั่นคงบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้แต่พระเยซูก็ยังสอนถึงเรื่องของผู้สร้าง ผู้สร้างบ้านสองคนนะครับคนหนึ่งเป็นคนโง่เป็นคนหนึ่งเป็นคนฉลาดดูเหมือนว่าในแง่หนึ่งนั้นพระเยซูสร้างเราแต่ในอีกแง่หนึ่งนั้นก็คือเราก็ร่วมมือกับพระองค์เช่นเดียวกันแต่บ้านหลังนี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าเราเป็นคนสร้างบ้านที่โง่เขลาครับเพราะว่าเขานั้นสร้างตัวเองอยู่บนความไม่เชื่อฟังไม่ได้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่พระเยซูกำลังสร้างชีวิตของเขาอยู่นั้นเขาต้องตอบสนองด้วยการเชื่อฟังนี่แหละก็คืออันตรายในการเติบโตในการถูกสร้างครับประการที่3ครับคริสตจักรได้รวมตัวกันเพื่อเติบโตเพื่อที่จะเหมือนพระเยซูคริสต์ในข้อที่21นะครับในพระองค์ทุกส่วนของโครงสร้างถูกเชื่อมต่อกันและเจริญขึ้นเป็นวิหารบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกส่วนโครงสร้างเชื่อมต่อกันถ้าหากว่าเส้นเลือดนั้นไม่สามารถไปเลี้ยงสมองหรืออวัยวะ ในหลายๆส่วนได้อวัยวะเหล่านั้นก็ตายครับคนที่เป็นเบาหวานใช่ไหมครับต้องตัดขาเพราะอะไรครับเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงไม่ได้เส้นเลือดของเขาไม่ดีเขาไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ไม่สามารถที่จะส่งอาหารไปแล้วก็ส่งของเสียกลับมาพี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่พวกเราจะต้องสำนึกตลอดเวลาว่าเราเชื่อมต่อกันบริสุทธิ์และจริงใจ มากเท่าไหร่สุดท้ายในเช้าวันนี้นะครับคริสตจักรนั้นเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรครับก็คือพระวิญญาณเนี่ยสถิตอยู่ในพวกเรา อยู่ท่ามกลางพวกเราเป้าหมายสุดท้ายของการถูกสร้าง ร่วมกันก็คือเราทั้งหลายกลายเป็นที่ประทับของพระเจ้าโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์และที่ประทับนี้เองนะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์และที่ประทับนี้ก็ยังขยายตัวยังเติบโตต่อไปการเติบโตของครอบครัวของพระเจ้านั้นต้องการเวลาและพื้นที่ในการเติบโตครับและที่พวกเราใช้คำว่าแพลตฟอร์มหรือเวทีนะครับในสมัยเนี่ยก็มีความหมายอย่างนั้นคริสตจักรนั้นเป็นแพลตฟอร์มในการเติบโตของคริสเตียนแม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้านนะครับเราฟังออนไลน์ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปก็คือสามัคคีธรรมแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มาโบสถ์ได้ เหมือนกับ 6-7 เดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในสมัยของคริสตจักรยุคแรกเหมือนกันคริสตจักรยุคแรกนะครับไม่มีอาคารสถานที่ใหญ่ๆที่จะมีคนอยู่ด้วยกันหลายพันคนไม่มีครับแต่มีบ้านเล็กๆที่มีการรวมตัวกันของคริสเตียนไม่กี่คนแต่เขาก็เป็นคริสตจักรได้เขาถูกข่มเหงเขาถูกปองร้ายเขาถูกหมายปองชีวิตคนที่เป็นคริสเตียนในยุคแรกนั้นถึงตายมากมายเหลือเกินแต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะ บังคับไม่ให้คริสเตียนและคริสตจักรเติบโตได้ฉันใดฉันนั้นครับเดลต้าโอไมครอนโควิด -19 ก็ไม่สามารถที่จะจำกัดการเติบโตของคริสตจักรได้และเราขอบคุณพระเจ้านะอินเทอร์เน็ตเราทำอะไรหลายอย่างออนไลน์เนี่ย มีคนเข้ามาดู เป็นพันคน มีบางรายการนะครับมีคนเข้ามาดูเป็นหมื่นคนพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าคริสตจักรยังคงเติบโตต่อไปยังคงขยายตัวต่อไปพี่น้องที่จะย้ายสมาชิกภาพและพี่น้องที่จะรับบัพติศมาในวันนี้ก็เป็นพยานที่นั่งอยู่ท่ามกลางเราในข้อที่22นะครับของพระคัมภีร์ตอนนี้ในพระคริสต์พวกท่านกำลังถูกก่อร่างสร้างขึ้น ด้วยกันให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าโดยพระวิญญาณและสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะมอบพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งใน1โครินธ์บทที่6ข้อ19และข้อที่20ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านไม่ใช่ เป็นเจ้าของตัวท่านเองอีกต่อไป เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายเกียรติพระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด พี่น้องครับโปรดอย่าท้อใจเมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในคริสตจักรเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเรากำลังถูกประกอบเข้าด้วยกันเหมือนกับเป็นจิ๊กซอว์หรือเป็นเลโก้นะครับถ้าผิดก็ทำใหม่นะครับ กลับใจใหม่สารภาพบาปเพราะว่าเรากำลัง under construction เพื่อให้เป็นที่ประทับของพระเจ้าขอให้เราอ่านสุวรรณพจน์ในสูจิบัติด้วยกันนะครับเอเฟซัสบทที่2ข้อ19เพราะฉะนั้นพวกท่านจึงไม่ใช่คนนอกและคนต่างด้าวอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกันกับบรรดาธรรมิกชนและเป็นครอบครัวของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้โสและพี่น้องที่รักทุกท่าน